อ่าสวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งไห้มัน
นะครับ
ไห้มันสำปะหลังล่ะหลังจากฉีดโพที่แล้วว่ามันสิงามขึ้นบ่หรือบ่งามนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพามามาเบิ่ง
สวัสดี ครับมาเบิ่งพันมันนะครับ
จ้า
พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณจักไรครับคุณแม่ครับ
ไม่เป็นยี่สิบไร่พุ่นบ่
นะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบไร่เนาะ
จ้า
นะครับมื้อนี้เฮาอยู่บ้านใดครับ นะครับ บ้านแก่งปะท่อเนาะ
ว่ามันแกงกระโทมันแกงปลาท่อ
ครับบ้านแก่งปะท่อนะครับพี่น้องครับ
<laughs> แกงปลาท่อ
นะครับ อันมื้อนี้เฮาอยู่กับพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์อีหยังครับคุณแม่ครับ
พันธุ์มันเกษตรยักษ์
เกษตรยักษ์นะครับ
จ้า
ตอนนี้เฮาใส่ฟู่ที่ไปแล้วจักเทื่อครับ
สามเทื่อเลยดิ
สามเทื่อ
สามเทื่อเลยจ้า
นะครับ เทื่อต่อไปก็คือเป็นสูตรระเบิดหัวเนาะ
จ้าฉีด
นะครับ
ฉีดโพที่ร่วมกับอ่าเอมินุ่มไวเบกเพิ่นนี่ละนี่
โน
นี่ละ
อะมิโนแบ็กนะครับผม
จ้า เออฉีดใช้กันเบิ้งนี่
อะมิโนแบ็ก นะครับนี่เป็นสูตรระเบิดหัวนะครับ
อ่า จ้า
เป็นสูตรระเบิดหัวนะครับ ผมมันสำปะหลังนะครับ
เอ
ของคุณแม่ท่องจันทร์เนาะนะครับวันนี้
จ้า
นะครับ
อ่า
อืม นะครับ
กะงามดีอยู่ได้อล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ เขียวงามเขียวดุนอยู่
ครับ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปเบิ่งข้างในเนาะนะครับ
มุนไปบ่ได้เลยเด้ถ่วมหัวเลย
<laughs> นะครับ
<laughs> เออ
บรรยากาศสดๆครับวันนี้ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ G P Channel ครับวันนี้มาตะลุยสวนกับคุณแม่นะครับท่องจันทร์นะครับกับคุณแม่ทองจันทร์นะครับมื้อนี้อยู่ที่บ้านแก้งปลาท่อนะครับตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นพันธุ์มันเกษตร
จ้า จ้า
เกษตรยักษ์เนาะเกษตรศาสตร์ยักษ์นะครับพี่น้องครับเอานี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับนี่นะครับ
เกษตรยากจ้า
ลำต้นอุดมสมบูรณ์เนาะสมบูรณ์นะครับผมลำต้นอุดมสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแข็งแรงดี
จ้า อันนี้มีสามต้น
ปลอด โรคปลอดภัยนะครับปลอดจากสารแมลงต่างๆเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องมุนเข้าไปเบิ้งครับวันนี้ครับอืมนะครับ
อยากเบิ่งหัวมันบ่
นี่ครับมุนเข้าไปเบิ้งครับนี่ครับ
อันนี้นี่มันแตกไปได้นี่
นี่ครับฝนตกเนาะนะครับฝนตกเมื่อวานนี่ก็ฝนตกครับพี่น้องครับนี่ครับ
จ้า
เริ่มแตกแล้วครับนี่ครับนี่ครับหัวมันเริ่มแตกแล้วนะครับพี่น้องครับ ว่าสิขุดให้พี่น้องเบิ้งวันนี้บ่มีอุปกรณ์การขุดนะครับผม
ขวดเบิ่งก็ได้อยู่ตัว
นะครับ นะครับบ่มีอุปกรณ์การขุดนะครับ นี่นะครับ
หัวแตกเลย หัวแดงแดง
นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งที่จักหน่อย
นะครับ บรรยากาศต้อนรับพี่น้องครับวันนี้เบิ้งสังเกตเบิ้งใบครับนี่นะครับเบิ้งใบ โอ้ครับใบอุดมสมบูรณ์ลำต้นแข็งแรงทนทานนะครับ
จ้า
ใบจากดีนะครับนี่ท่วมหัวเลยครับพี่น้องมันอายุสี่เดือน นะครับมันอายุสี่เดือนนะครับท่วมหัวเดียวนะครับ
จ้า หญ้าก็บ่มีปานใดดอกเนาะ
ยางบ่ค่อยมีครับไปเดี๋ยวพาพี่น้องยางเบิ้งอีกจังหน่อยนะครับ
จ้า
ยางเบิ้งอีกจังหน่อยนะครับ นี่นะครับ ของคุณแม่ท่องจันทร์แม่นบ่ครับมื้อนี้
จ้า
มาครับ นี่นะครับ โอ้ งามดีเนาะครับเนาะ
งามแล้ว
นี่นะครับ
ฉีดสองเทือแล้วสามเทือนี่ละ
นี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ครับมื้อนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่สนที่สนใจนะครับ ที่อยากจะได้นะครับ ผมผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีนะครับอ่าไปใส่เนาะคุณแม่เนาะนะครับ
จ้าเอาไปใส่ระเบิดหัวล่องเบิงผลโอ้
ไปใส่นะครับสามารถ นะครับอ่าสั่งซื้อได้นะครับ
นี่หยา
สูตรระเบิดหัวนะครับมันสำปะหลัง
จ้า
นะครับ สูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ นี่นะครับ สูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับกับโฟร์ทรี
เออจ้านี่ละ
นะครับโฟร์ทรีนะครับ แล้วก็อะมิโนแบ็กนะครับผม
แบก
โฟร์ทรีหนึ่งซองนะฮะสามารถฉีดได้สิบห้า
โอทีหนึ่งซอง
ถึงยี่สิบไร่นะครับ
จ้า
สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับ โฟร์ทรีสามซองนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับโฟร์ทรีหนึ่งซองอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทเท่านั้น
จ้า
นะครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่สนที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้านะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้านะครับนะฮะกับรายการ G P Channel นะครับคุณแม่ครับ
จ้า
นะฮะนี่นะครับ
มีดอแบก
ใส่ดีป่ะครับใส่ดีป่ะ
ใส่ดีอยู่ได้ล่ะงาม
ครับ
เขียวทุ่นเขียวโดนอยู่
อันนี้ฉีดเองมันบ่ครับมีพิษมีภัยบ่ครับ
บ่มีพิษมีภัยดอกจ้างเขาเจ้าฉีดล่ะผู้หญิงผู้ยาผู้เฒ่าฉีดบ่ได้ดอกมีแต่ให้ลูกหลานล่ะฉีดให้ จ้างเขาซอย
อืม
เฮาบ่มีแห้งไผ่กล้อง ผู้นุ่มผู้น้อยฉีด
อืมแต่ว่าตัวนี้ซอยในส่วนของการอ่าลดต้นทุนได้บ่ครับ
จ้า ก็ลดต้นทุนก็ว่าปุ๋ยมันแพงนี่ล่ะมาใส่ตัวนี้เบิ่ง
ครับ
จ้า ปุ๋ยแพงหลาย ใส่ เป็นหัวดีคือกันล่ะ พี่น้องเอ้ยเอาไปใส่เบิ่ง บ่ห้องบ่ร่องกับบ่รู้คือว่านี่ล่ะ
ครับ
อ่า
อืมอู้งามดีเนาะครับเนาะ นี่ครับคันในหลังจากที่เฮาใส่ไปแล้วครับมันก็จะซอยเสริมสร้างในส่วนของการเจริญเติบโตของ ต้นนะครับต้นมันสำปะหลังเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
นี่ครับใบเขียวอุดมสมบูรณ์
ฉีดยังกะงามอยู่
นะครับ งามพร้อมนะครับนี่
จ้า
มันนี้เขาปลูกติดกันกับลานมันเลยเนาะ
จ้า
ปลูกติดกันกับลานมันเลย
<laughs> นี่เป็นลานมันให้ก็อยู่แคมลานมันพอดี
นะครับ ครับ ไป
ขายก็สิง่าย
ขายก็ง่ายพร้อมนะครับพี่น้องครับ นะฮะ ฝากพี่น้องไว้นั่นก็แล้วกันครับพี่น้องที่สนที่สนใจนะครับอยากจะได้ผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีไปใส่นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดกันเข้ามาได้เนาะนะครับคุณแม่ครับอ่าเบอร์โทรศัพท์กับศูนย์
จ้า
เก้า เจ็ดนะครับศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า
จ้า
สำหรับพี่น้องคนใดที่สนที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อสอบถามนะครับรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้บ่จำเป็นต้องใส่กับมันสำปะหลังก็ได้เนาะ นะครับเราสามารถใส่กับ
จ้าใส่ได้เบิดทุกอย่าง
อืม
พืชผักเป็นข้าวโพดเป็นข้าวก็ใช้ได้นะนี่โพที่นี่
อืม สามารถใช้ได้หมดเลย
จ้าจ้า
นะครับ นะครับประเดี๋ยวพาพี่น้องออกไปเบิ่งข้างนอกปะนะครับ
ไปทางปุ่นบ่
บอกปะเพิ่งพุ่งกันเลยปะ
มันหกบ่ ไปเห็นจักหน่อยเนาะ
ไปไปยางเมืองจังหน่อยครับพาพี่น้องตะลุยสวนครับมื้อนี้
ไป ย่างไปเบิ่ง เออ
<laughs> นะครับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องนะฮะนี่สำหรับพี่น้องที่สอบถามมาว่าโอ้ยนะครับหลังจากที่ใส่ฟูที่แล้วรีวิวให้เบิ่งแน่นะครับผู้น้องที่ให้กินที่ตามรับชมนะครับว่าจะเป็นทั้งกำแพงเพชรนครสวรรค์นะครับพี่น้องอุดรขอนแก่นนะครับพี่น้องทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาค นะครับอีสานเฮานะครับที่เฮ็ดไฮไซมันนะครับพี่น้องหลายผู้หลายคนนะครับที่มีดินนะครับเป็นหัวไฮปลายหน้านะครับผมที่ปลูกมันสำปะหลังที่อยากจะเฮ็ดให้มันสำปะหลังของเฮาเนี่ยนะครับเจริญเติบโตและก็ได้ผลผลิตดีนะครับฟูที่นะครับพี่น้องนี่ยัง ยังสงสัยอยู่ว่าคือหยังนะครับนะฮะฟูที่นี่คือเป็นเป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยทางใบ
เป็นหัวเชื้อปุ๋ย ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นหัวเชื้อปุ๋ย
นี่ใส่เข่าก็ดีนี่
นะครับนี่นะครับ เป็นหัวเชื้อปุ๋ยหรือว่าเป็นปุ๋ยทางใบที่เป็นผงนะครับลักษณะนะครับเป็นผง นะครับสีดำนะครับผสมกับน้ำนะฮะหนึ่งช้อนเล็กๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะครับหนึ่งช้อนเล็กๆนะครับผมเนี่ยนะครับตวงน้ำได้ยี่สิบลิตรนะครับผสมกับน้ำได้ยี่สิบลิตรหรือว่าหนึ่งพาย นะครับสามารถใช้ได้สิบห้าถึง
มีช้อน
นะครับยี่สิบไร่นะครับสิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับอันนี้คือประสิทธิภาพของโฟที่นะครับ
จ้ะ
และพี่น้องสงสัยอีกว่าอะมิโนแบคนี่คือหยังครับ อะมิโนแบคนี่จะเป็นตัวนะครับผมอ่าซอยเฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮานี่มีแป้งมีน้ำหนักนะครับพี่น้องครับมีแป้งมีน้ำหนักนะครับให้อ่าการเจริญเติบโตเนี่ยดีนะครับเหมาะสำหรับมันสำปะหลังนะครับและก็ลดในส่วนของอ่าเชื้อรานะครับของพันธุ์พืชต่างๆนะครับพี่น้องนะครับและก็พันธุ์มัน
จ้ะ
นะครับที่เป็นเชื้อราที่เป็นใบยิกใบงอนะครับตัวนี้มันก็สิซอย ในส่วนของการเป็นโรคต่างๆของมันสำปะหลังนะครับเป็นตัวช่วยลดนะครับนะครับและก็ผลิตภัณฑ์ฟูที่ครับหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับหนึ่งซองหกร้อยบาท
จ้ะ
สามซอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถือลงมาอีกครับหนึ่งกล่องนะฮะมีอยู่สิบซองนะฮะหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองนะฮะเพียง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสามารถ นะครับฉีดได้กับพืชทุกชนิด ไร่มันนะครับหน้าเขาจังสีก็ฉีดได้นะครับพี่น้องครับบ่สิเป็นอ้อยนะครับก็ฉีดได้ปะเดี๋ยวให้พี่น้องย่างเบิ่งจังหน่อยครับ
จ้ะ
มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับวันนี้กับคุณแม่ท่องจันทร์นะครับ นะฮะ
อุ้ยมันสูงไรบูไปยากเนาะ
เป็นยังไงครับความรู้สึกมื้อนี้ที่เห็นอ่าให้มันสำปะหลังครับเป็นยังไงครับ
โอ้ยก็ดีใจเลยเนาะมันงาม มันงามหญ้าก็บ่หลายปานใด มันก็งามก็สิได้ขายได้ ราคาดีอยู่ตัว โพด
นี่ครับพี่น้อง
จ้ะ
คันมันราคาดีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าก็สิพอได้ใช้ได้สอยอยู่ตัว ได้ใช้หนี้แทนสินอยู่ตัว มันเป็นค่าราคาดี มันงามก็บ่มีค่าอีกแล้ว
คันได้ผลผลิตดีเนาะ
จ้า
นะครับ คันได้ผลผลิตดีเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่เนาะนะครับ
จ้า จ้า
อู้มันงามดีเนาะครับเนาะ
โอ้มันบูไปยากเว้ย
มันท่วมหัวแล้วครับพี่น้อง
มันท่วมหัว
นี่แหละครับผมถึงว่าคันพี่น้องที่มีมันอายุสามเดือนนี่ต้องเร่งฉีดนะครับต้องเร่งฉีดเพราะว่าคันเฮาบ่เร่งฉีดนะครับมันมันจะท่วมหัวนะครับนี่ครับก็คือผลผลิตของการใส่
มันลงหัวแล้วก็ใส่ระเบิดแหละเนาะใส่ระเบิดหัวแหละ
โฟทีนะครับ ครับ นี่ระเบิดหัวไปสูตรนี่ครับพี่น้องอ่านะครับอะมิโนแบคกับโฟที
จ้า
สินค้าเขามันดีอยู่แล้วครับนำเข้าจากประเทศอิสราเอลนะฮะนำเข้าจากประเทศอิสราเอลสำหรับพี่น้องที่เป็นลูกค้าเก่าผมเขาเจ้าจะหูอยู่ว่านะครับว่าอ่าผลผลิตนี่มันดีแบบใดแล้วก็มันใส่จังใดนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับที่อยากจะเอาไปใส่เบิ้งก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อสามารถโทรเข้ามาสั่งจองสอบถามรายละเอียดได้นะครับทางหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับทาง G P Channel นะครับบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจนะฮะสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เนาะนะครับเอาวันนี้ผมกับคุณแม่ท่องจันทร์นะครับกะอำลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเป็นประโยชน์หรือว่าข้อมูลดีๆสำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่สำหรับอ่าที่เฮ็ดเกษตรกรอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับผมเอาไว้เพียงเท่านี้สักก่อนเนาะนะครับผมเอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า สวัสดีจ้า